ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Reborn นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเปิดหาเจ้า นี่ gokudera hayato กัน มือขวาของรุ่นที่ 10 นะฮะ ธาตุวายุ โอเค จะสุ่มได้หรือไม่ นี่คือเริ่มเลยนะเนี่ย นี่คือเริ่มเลยนะ นี่ตั้งแต่ศูนย์เลย เอาทุกอย่างที่ทำได้ก่อน นะผมมีอยู่ 900 เปลือกหอย จัดไป โอเค ลองดูเท่านี้ก่อน 70 ใบ 70 ใบ ไปแล้วนะ เด้ ตู้แรก อ๋อ วันนี้ก็ดีนะ ผมใช้อยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้ไอหมอนี่มา โอเคอยู่ ได้เรียวเฮมา ไปต่อเนื่องกันไป นี่ ตู้นี้ไม่ได้อะไรเลยล่ะ อ๋อ สควอโล ในเรื่องผมชอบมาก gokudera เท่ดิ <laughs> มันเท่ อุ้ย มาว่ะ 8 ล้าน พลัง 8 ล้านอันนี้ โอ้โห บาจิล เก่งไหม ตัวมันเก่งไหม อันนี้ไม่รู้ อุ้ย พลัง 8 ล้านต้องมา 2 ตัวแล้วอย่างเงี้ย สักตัวไป โชว์ ไป <laughs> ผมไม่ถึงล้านเลยอันนี้ เห็นเขาบอกค่าพลังเยอะยิ่งแบบยิ่งดวงยิ่งได้ของดีนะ สควอโลอีกอะ ไป ผ่านไป 4 ตู้ละ ต่อเนื่องกันไป นี่ตู้นี้มันเพิ่มเรทจริงปะเนี่ย เพิ่มเรทกับคุณเดลาจริงปะเนี่ย ดูดิ ดูดิ อันนี้ผมอัพเหมือนจะเต็ม <laughs> เกือบเต็มแล้วนะเนี้ย อ๋อ ยามาโมโตะร่างตอน ศึกชิงแหวน ไปตู้ที่6โอ้โห โรม นอนน่ารักนะแต่นอนไม่เก่งอ่ะ gokudera ไม่โผล่จริงเหรอเนี่ย ไม่โผล่จริงไหมเนี่ย ในบอกเพิ่มโอกาสเนี่ย70ใบ ไปใบที่70 70ละตู้นี้ ตู้ที่7 70ใบ ไป ไม่ออกเลย ไม่ออกเลย เฮ้อ เอ้แลมโบ้ก็โหดนะแลมโบ้โหด ผมว่ามันใช้ดีอยู่ใน PVP เดี๋ยวมันต้องมี ตู้จาก อย่างอื่นสี่ใบใบน่ะ ใช่ไหมเออเนี่ยใบหนึ่ง ก็มีจากเปิดโบนัสกาชา โอเค โอ้อ๋อมีอันนี้อีกนี่เออยังมีเพชรอีกโหย จัดไปเลยดิ จัดไปเลยดิ โอเค อ่ะอีก4ตู้ ไป เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาจริงอันนี้มาจริง โอ้โหมาจริง โคตรเท่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ขออีกตัวไปขออีกตัวไป อ่ะจะเอา ตัวไป โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ผมกดรัวๆเลยแล้วนะเออ โอ้โห นี่ก็ ไปต่อไป มาดิมาดิ ไม่มาอย่างนี้น่าจะไม่มาโอเคมีอันนี้อยู่ โอ้ลัมโบ้มาอีกแล้ว ไปตู้สุดท้ายแล้วเหรอมั้ง ไป มาอีกสักตัวสักตัวไป <laughs> ไม่น่ามา โอเค อีกแล้วแหละ ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ไม่เอาจ้า8ใบเดียวใบเดียวเอาไงทุกคน ไปเอาให้หมดเอาให้หมดตัวเพื่อนนายคนเดียวกูคนเดียวละเพื่อนนายคนเดียว โอ้โห ไม่ออกแล้วเนี่ย เปิดกันไปเท่าไหร่นะ70 80 90ประมาณ100ใบอ่ะเนี่ย ได้gokuderaตัวเดียว มันเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย มันเพิ่ม rate จริงหรือเปล่า โอ้ มาดูตัวละคร นี่เดี๋ยวผมพาดูตัวละครของผมก่อนนี่ตัวหลักผม เบลเฟกอร์ตัวนี้โหดมากเลยนะตัวนี้โหดมากโหดมากตัว meta เรียกตัว meta อันนี้ ชนะ4ดาว ภาคอนาคตนี่โหดปั้นได้ยาวๆตัวนี้ อันนี้ อัพเลยดีไหม อัพเลยดีไหมอัพเลยดีไหมไปดูแลมโบ้กัน เฮ้ยอันนี้อัพได้อัพได้ก็อัพอัพได้ก็อัพ อัพได้ก็อัพไป ก็ทำเป็นเล่นนะเนี่ย โคมกับสควอโล่4ดาวแล้วนะ ทำเป็นเล่นไป นี่พระเอกของวันนี้ ออกมาตัวเดียวเลยอันนี้อัพดาวให้ก่อน เรียวเฮนี่จริงๆผมอยากใช้ไอ้แลมโบ้แทนเรียวเฮนะแต่ มันมีกล่องเนี่ยผมเปิดได้กล่องของมันมา เลยต้องใช้ก่อน ไปดูที่พระเอกของเราดีกว่า ไหนดู เท่นะตัวมันเท่นะแล้วก็นี่มี skill มาดู skill ดีกว่า skill Systema CI เป็นของ รวมกับธาตุอรุณวายุรวมธาตุอรุณ อันนี้ โจมตีระยะไกลด้วยความเร็วที่ไม่สม่ำเสมอสร้างความเสียหาย 800% ไหน Flame Thunder อันนี้รวมกับธาตุ อัศนีและวายุ มีเจาะเกาะ นี่อันนี้เจาะเกาะสร้างความเสียหาย 640% เป็นโจมตีเป็นวงกว้างด้วย อันนี้กับดักระเบิดโอเคปาระเบิดไปด้านหน้าหลังศัตรูเหยียบหรือผ่านไปสักพักจะเกิดการระเบิดสร้างความเสียหาย 400% สะสมพลังได้ถึง 3 ครั้ง วางกับดักเหมือนสายฟ้าของแลมโบ้นะครับวาง Systema CI Cloud Laser อันนี้รวมกับเมคาวายุกับเมคา เปลี่ยนการโจมตีทางเดียวเป็นการโจมตีหลายทางเพิ่มอัตราฮิตและ damage สร้างความเสียหาย 2,400 อันนี้น่าจะโอเค skill ulti ดูพลังของมันดีกว่า โจมตีอยู่ที่เกรด A นี่ป้องกัน B เลือด C บล็อก130ถือว่า ก็ถือว่าสูงนะเริ่มต้นอ่ะก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค ก็นี่มาดู passive เมื่อโจมตีติดเอฟเฟกต์แยกตัวทุกวินาทีจะทำ damage ต่อเนื่อง 54% ต่อเนื่อง 5 วิโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในสถานะ slow 30% โอกาสติดเอฟเฟกต์แยกตัวเพิ่ม 1 ครั้ง เรามาดู ด้านแฟชั่นดีกว่าแฟชั่น โอ้ โมโนเหรอ โมโนก็เท่แต่ผมชอบชุดสูทเลยดิอยากให้เข้ากับ ซึนะ อนาคต เรามาดูทางด้านของแหวนโอเค แหวนมีอะไรบ้าง skill แรกของแหวนนะฮะ เมื่อใช้ skill ทำให้ตายฮิตเป้าหมายหลังยืดเวลาจะโจมตีศัตรูทำ damage 235% โอเค skill ต่อไป skill ไล่ล่า เพิ่ม damage 10% ศัตรูที่ HP น้อยกว่า 30% อ๋อ แล้วก็ skill ป้องกันเมื่อเข้าสนามรบ เมื่อเข้าสนามรับโล่ที่ดูดซึม 10% ของ HP สูงสุด 10% ภายใน 10 วิ หากไม่ถูกโจมตีโล่จะถูกสร้างใหม่อีกครั้งอ๋อ โดยรวมผมว่ามันก็โอเคนะผมว่าถ้ามันได้สัก4ดาวเนี่ยผมว่าอาจจะเอาแทน ถ้ามันสัก 3-4 ดาวผมอาจจะเอาแทนเรียวเฮถ้ามันแบบสัก 4-5 ดาวเนี่ย น่าจะโหดเลยแหละ เดี๋ยวมาดูด้านการ์ดของมันบ้างดีกว่า โอเคด้านการ์ด ตัวนี้ผมจะใส่เป็น ใส่เป็น น่าจะ damage นะผมว่าตัวมันกับ ฟื้นฟูเกต น่าจะฟื้นฟูเกต ก็ดูจาก อันนี้ใช้เท่าไหร่40 50 30โอเค70 120โอเค เพิ่มเกรดก็ดีนะ แล้วก็เอาเป็น โจมตี ที่เป็นติดคิ นี่การนี้ นี่ โอ้ ใช่นี่การอันนี้แหละเซตนี้เมื่อใส่2ใบมันจะเพิ่ม คิ 15% แล้วก็ถ้าใส่4ใบเนี่ย เมื่อ critical มีโอกาส 40% จะสร้างความเสียหายเพิ่มให้ศัตรูสูงสุด 2% สร้างความเสียหายเกิดขึ้นจริงไม่ทันจริงไม่เกิด 80% ของพลังโจมตี อันนี้ ผมใส่เกือบทุกตัวเลยนะเนี่ย ซึนะก็ใส่ซึนะอนาคตก็ใส่เวลเฟกอร์ก็ใส่ ผมว่ามันดีนะ เนี่ย พยายามใส่ให้มันแบบเดี๋ยวผมให้ดู พยายามใส่ให้มันเป็นเซต2กับเซต4แบบนี้ก็โอเคนะแบบนี้ก็โหดนะเซต2เซต4พยายามใส่ให้มันเป็นแบบนี้ โอเค แต่อยากได้gokuderaอีกตัวหนึ่งอะ <laughs> เอาไงดีทุกคน ต้องมาปะวะต้องมาไหม
A few moments later.
skin ต้องมาก่อนวะอันนี้ โอเค ตู้สุดท้ายไป ตู้สุดท้ายก็ไม่ได้ โอเคมีกล่อง ได้กล่องมาได้กล่องได้อูริมาโอเค ใส่เลยละกัน นี่ ไม่ใช่อัพดาวติดตั้งเลย ไหนดูกล่องของมันสิ เรียกอูริออกมาพร้อมกับโจมตีศัตรูที่อยู่ตรงหน้า เป้าหมายต่อเนื่อง3วินาทีทุกวินาทีสร้างความเสียหาย60วิอูริสามารถป้องกัน skill ทั่วไปได้เวลา cooldown 20วิ โอเค วันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะ ถ้ามีตัวใหม่ๆมา เจอกันนะครับผม ผมจะดองการ์ดไว้ให้เยอะกว่านี้ เราจะมาเปิดกัน ตัวใหม่ที่ผมรอน่าจะอยากได้ อาจจะเป็นแลมโบ้อนาคต อาจจะรอถึงตอนนั้นเลย ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ ไม่ก็ถ้ามันเป็นมุคุโร่มา ถ้าเป็นมุคุโร่มา ผมก็อาจจะเปิดมุคุโร่ โอเค ยังไงก็เจอกันนะครับ แอดมาเล่นกันได้นะ ผมอยู่เซิร์ฟ1โอเค สวัสดีครับ